ลำมวยถาแล้ว แต่พอกันยังมานับบึงเนาะ
หายใจมาเต็มท้อง
โอ้หายใจบ่เต็มท้อง นี่คนกดดันอยู่นี่ เรายังไม่กดดันเขาหลายแต่ว่าเราเลี้ยงสร้างตัวไหนอะมึนตัวนั้น
เอาคุ้มข้างเจ้าผมให้ค่อยเจ้าค่อยน้ำนี่ ผมอยากให้มันนิ่ง
วันนี้ เราจะมาดู เจ้าเพิ่มกลับบ้านกับปู่หลิวอีกแล้ว มาดูป๋าหำขี่ช้างกลับบ้านไม่ยอมกลับกับนาโน เพราะว่าเดินไวเกิน เอาสิระหว่างเชือกกับช้างใครจะแน่นกว่ากัน เดี๋ยวกลับบ้านกับปู่หลิว ลำมวยถาแล้ว ลำมวยถ่ายแล้วพี่น้อง ลำมวยเนี่ยสอนผมตั้งแต่เด็กๆอะลำมวยอะตัวเองไม่เคยตีมวยหรอก ลำมวยจะไปตีกับช้างครับพี่น้อง ดี
ผมไม่ตีมวยเป็นผมโดนเมียตี
เอาแล้วครับ บึ้งละ แต่พอยังมานำบึงยังมานำบึงอ่ะพี่น้องมุเจ้าคิดบึงเอาแต่พอกันยังมานำบึงเนาะ
หายใจมาเต็มท้อง
โอ้หายใจบ่เต็มท้อง ลูกชายขี่สร้างหายใจบ่เต็มท้องพี่น้อง เอาอย่างไรเอาไหนดิฮะ บ่เอาไหนจะขึ้นหลังก่อนบ่ ฮะ จะขึ้นหลังก่อนบ่ค่อยถอดโซ่
อย่าให้ปากมันเจ้า
เอาไหนเอาผูกข้อบ่
บ่เหลียว ทุกนิดเลย
ฮะ ฝึกดิบเลยนะ อ๋อว่าแต่จะผูกข้อ เขาเห็นนี้จากสู้เราเพิ่มเอ้ย
เจ้าแกแล้วมาดิ
โอ้
แกเจ้าเลย
มาไหมลูก มาไหม
เจ้าแกเอาโซ่ขึ้นพ่อก่อน
โอเคจะได้ไหม
แกพี่ก่อนเลยแกพี่เอาโซ่ขึ้นพ่อ
ยกขายกขายยกขา
อย่าเฝ้าขึ้นเจ้าคุณจะเอาโซ่ขึ้นก่อน
ฝึกสร้างได้มันจะทำตามมือแบบไหนเห็นไหน
เจ้าเอาโซ่ขึ้นพ่อก่อนเจ้าคอยขึ้นโซ่
เอ้า
เจ้า
โอ้ยมาได้ไทยอีก
ไอ้ป๊อบนี่เด้อของแซมสันกองนี่ แซมสัน ของแซมสัน กองนี่ถ่ายรูปไม่หนูน้ำ
ให้เราไม่เอง
ไออาร์ตมาย่างบ่อยอาร์ตก็ได้
แกโซ่ขึ้นเขาถูกผู้หญิง เขาขึ้น
ปูขึ้นมาปู
โซ่ยังไม่แก่เจ้าขึ้นไปเลย
เอาสร้างไป แก้ผู้เดียวบ่ได้ลูกเอ้ยแล้วคุณสร้างที่ไหน
เอาโซ่ขึ้นข้อก่อน
คือมันนักยังพอเนาะ
ไอ้ระวังมือเด้อไอ้
อย่าไปแล้ว
โยนทิมไปเลยกันพอบ่
เป็นอย่างมันดื้ออยู่บ่
บ่ยานมันโตมันหนีบมือไปแล้วมัน
เอาโซ่ขึ้นข้อแล้วเจ้าขึ้นข้อผมเรียกเจ้าเกขึ้นข้อได้เอาโซ่ขึ้นข้อก่อน
เจ้าขึ้นข้อก่อนลุงหำ ขึ้นข้อก่อน
อันสร้างพอมันสวัสดีครับเนี่ยมันยังสร้างเอ้ยมันเฮ็ดนิ้วเนาะเฮ็ดใส่
เอานี้
เอา
หู
เอาโซ่ขึ้น
โซ่เจ้าเอาขึ้น
ให้เพิ่นขึ้นข้อก่อน
เอาขึ้นไปก่อนเอาขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปนะเอาเดี๋ยวซอยเอา
สร้างมันเจ็บของเป็นอยู่ว่ามันติ
เดี๋ยวนี่แล้วใส่รุดน้ำหนักผมว่ามันเมา
กดดัน
เก็บโซ่ขึ้น
นี่คนกดดันอยู่นี่ แต่ว่ายังไม่กดดันเขาหลาย
เก็บโซ่ป่ะเก็บโซ่
ยังไม่กดดันเพื่อนหลายอยู่น่ะ
เก็บโซ่ขึ้น ค่อยไปก็เป็น พี่เสือซอยนะครับ
สร้างเจ็บได้ว่ะไม่ได้พูดให้มันเจ็บเลยบ่
เก็บอยู่เดี๋ยวมันกำลังตื่นอยู่เลย
เอาอย่าไปยานสร้าง จะยานภูขามันดูหรือเราจะยานบ้าง
สร้างง่าย
มันดื้อปานนั้นบ่
สร้างง่าย มันบ่ดื้อดอก
มันก็ดูได้
แต่ว่าเราเลี้ยงสร้างตัวไหนอ่ะมึนตัวนั้น
คนที่ยานสร้าง
เออ
เอาเลย
ธรรมดาก็สร้างน้อง
ไปเราออดออดทีมามา เฮ้ยเดี๋ยวฝากตังค์ เด็กหน่อยคนนั้นนะ200 200
มันอันนี้พี่ขาเพิ่งเจ้า พูดเลย
กันนี่เด้รถอยู่นี่ตัว
เดี๋ยวก็กลับมาเอา
เอามันก็ไปเห็นยากเลยเหรอ
ไม่ยากเลยคุณอยากสั่งเนาะ
เออมันก็ไปเห็นยากเลยเหรอสั่ง
อย่าไปย่านไว้ตั้งใจเลย มันดื้อนะ มันตัวมันได้แล้วคน
ขี่นี่ตามกันได้ คือเก็บของขี่ตามกันได้
ไปแล้วก็รอนี่แหละ
เออฝากขึ้นไฮเต้หรอเปล่า
จับตรงยาดอกอาลิ้วตื้นอยู่ตั้งเจ้าตื้นเท่ โอ้ย
ไปลูก
เฝ้าพุทธโจรต้องเฝ้า
มันก็ดีปานนี้ตัวสร้างเนี่ย
เดี๋ยวเราขึ้นตั้งขาเราสั่นสั่งรู้
ดึงมาส่งดึงมา
บ่ตึง มันจับกับจับไปซื้อ
ตาม
คือเราปิดหูปิดตาเจ้า ไอ้ ร้อย
ร้อย
ยังหัวกูจะเอาทางของกู
เห็นคุ้ยนะครับ
ร้อย
เออคุ้ยตัวไหนคุ้ยคุ้ยคุ้ยเด้อคุ้ยเด้อ คุ้ยเด้อ
ยังคุยกูเอา
สิหมุนกระจับ
เดี๋ยวไปแล้วมาตัวเอาอีกแล้ว ไว้เลย จะมุดเจ้าใส่เงิน มัน บาดมันบาดนี่นะก็จะ รวมไปมันให้เขาแห้งกูเขาคือก็ต้องใส่จับการรักษา โอ้ย
เออทำ
ฉันตีเลยไม่ต้องอยากมันเจ็บ
โอ้ลูกสร้างแบบไม่บ่เนี่ย
โลกสร้างแบบใหม่
บนนี้เอามาจากอย่างติดกับรถกันนะติดกับรถติดกับรถกัน โอ้ย
ผมว่าเด้ง เออจำ
อย่างตบหัวเรื่อยๆครับพี่กับกล้วยที่บ้านเจ้าตี เจ้าหวาน ผมก็กล้วยตีเลย โอ้ย บ้า
เอานี่ฮะ
มันยังซาเจ้าบอก โอ้ยก็ให้ตบหัว
โอ้ขันขี้ยังสีสมือนะจอยเลยคนน่ะ คนเนี่ยจอยเลย
โอ้ยมันอยู่ไปสิฉันไปพูดจอยนะ
จอย ไปผู้เดียวจอยเลย
มันนี่กูว่า
ยิงไว้ถึงค่อนๆเด้อ
เอาดิ
ของเราเป็นไง
แล้วมันว่าจะเอาของ
จริงจริง เอ้า ฝรั่งเลย
ตาบ้วย ฮัลโหลต๊อกต๊อก โอ้ยลูก
จำ ยังไม่ได้เชียวดาบยังไม่ได้เชียวดาบ
เฝ้าจะเฝ้ามันคือว่าสั่ง ตัวนี้มันพาตี ไปเลยเจ้าเอาคุ้มกันเจ้า ค่อยเจ้าค่อยทำนี่ ผมอยากให้มันนิ่ง
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
A few moments later.
รถเราแบตหมดนะครับแม่ๆเราเลยต้อง มา ที่ นี่นะครับ ตามตูดมา
ส่งน้ำถึงบ้านเลยจ้า โอ้ยลูกค่อย
ค่อยค่อย
ไป
เออค่อยค่อยค่อย
ดูเด้อแม่มันจะห้องเด้อ
โอ้ยตุ๊บหัวเนาะห้องเจ๊ก็ไปเนาะไว้ไปห้องกับพวกไป
ห้องดอก
โอ้ย
เออ อุ้ย
ยามตก
ขอโทษ
เออจำ
ไปลงน้ำเลยเจ้าเสียมันต้องจะ
จำจำจำเออจำจำจำ
ยังไงคุณเปิดให้เปิดเจ้าของ อ้าว เจ้าได้นอนไปได้เรื่องของเจ้า ตอนนี้ผมมีของเจ้าแล้ว ไอ้เอ้ยไป ไอ้ชิ้นไปเลยครับนั่น ไอ้ชิ้นพูดเลยจะเปิดมือเดี๋ยวเปิดเอาหนึ่งเลย
ส่งหาส่งหา
ลากขึ้น
ลงเลย
เออ
เออ
ตบหัว
เออ นี่ฮะ
เอาไปพูดเจ้าเปิดน้ำก่อนเจ้าตั้งมันนอนเจ้าหดเงี้ยให้เจ้า แต่มันลุกไปเจ้าต้องเอามันขึ้นได้นะ
โอ้ย ของ
หมุนมาพี่เลยหมุนมาพี่เจ้าที่ตั้งใจยางคุณเจ้าไม่ต้องยังโอมเอาโว้ยคุณเลย ไปสยางคุณใส่ กันใส่มานอนไปสยางคุณไม่ต้องใส่คุณ แม่เจ้านอนบนไหนกัน
ลง ลงไป ลง
โอ้ย
เอาลงไม่ได้
ลง
เออตบหัวเลย
ลง
ลงอีก เฮ้ยเจ้าหัว
นี่ฮะ โอ้ย
หน้าคอย
ให้มันนอนอย่าให้มันลุกดิ้นได้
เนี่ย
ให้นิ่งเลย
เฮ้ย
เออนะ
เออ
เออนะ
เออนี่ฮะ
รับมาว่ะ
เนี่ย
เจ้าใจนอนรับไปทาง
มาแล้วไป
มันนึงก็ได้
มาแล้วไปเออ
เออแล้วเจ้าเอาไป
นี่
เออ
ใจเย็นใจเย็น
ตบหัวกัน
เออ เย็นจำมาจำหมอ เออ
คือโน่หน่อยไหม หน้าตาเหมือนนาโนเลยพี่น้อง
อุ้มไปให้นิ่ง
เออ
เออ
มานี่ฮะ เออ
พอแล้วลงมาก็ได้เจ้า
ลุกกันละ
มันจะได้เป็นดีบ่ดีมันได้กัน อย่าให้มันมีไปมือไป
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน เออนี่ก่อนนี่ก่อน
อย่านิ่งนะ นิ่งเลยนิ่งเลย
เนี่ย
มันงาม งาม เอา อันนี้เอาไปมัดเลย
หาแม่ละ
เดี๋ยวนะ
มาแล้วกลับแล้ววันนี้
เอา กุญแจไปนะกุญแจ เอากุญแจสักครู่นะ
โอ้ลืมตัวผมว่าเจ้าไปเอาคน
มาอะไรเลย
เดี๋ยวเราเอาเขาโทรมาเลย
เออโทรศัพท์มาเดี๋ยวโทรมาหา
เอาเอา
เออมันทางเจ็บคือเจ็บ
ลุก
เนี่ย ลุกเออ โอ้สั่งหุ่นยนต์ตัวนี้วะ ฮะ
ฮะ
สั่งหุ่นยนต์ตัวนี้
ใจ
สั่งเจ้านี่
เป็นไง
เป็นหุ่นยนต์วะ
บอกแล้วครับตั้งชื่อได้เลย โอ้มันก็ เดี๋ยวก็มันหลายมือก็มันหลาย เห็นไหม นี่ เรายันตกแน่เราก็ยันสร้างเก็บ อย่าไปลดเวลาฝึกเนี่ย
อยู่นานแล้วสั่ง
มือนะมาครับพี่บอมือเริ่มฝึกดิบไปเลย ฝึกดิบไปเร็วเลย แม่นะจะไอ้รุ่นไหนฝึกดิบเลย มาเลย เจ้าของเราเรื่องคนว่ามันคือของกินเรื่อยนะ ฝึกดิบเลย
เอาหมุน เอาหมุนกับเอากัน เอา
ให้มันนิ่งก่อนมันงั้นเจ้าดึงออกกัน
โอ้ย
เพราะอะไรเพราะอะไรไงก็ต้องฝึกคนก่อนนะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ให้มันนิ่งเลย
เอาเนี่ย เอา
ถ้าเจ้ายากหลายเจ้าให้มันโน้นเจ้าดึงออก
เอา
หัวทันมัน ถอย นี่
เอ้ย
เดี๋ยวทุกคนนะไปเรื่องมือเราจะเอาเฮ็ดหัวพูดให้ เอาแบบยามาตุ้มนะ
มันเสร็จนี่
เห็นไหม
จะขาตัวนี้ เนี่ย
ว่าเร็ว
เดี๋ยวนะ เอา
เอา
เสร็จปีอีกหนึ่งภารกิจ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับแม่
ยังพุกอยู่
อยู่เด้อนะครับอยู่เด้อ
เอาพี่เสือ
ฮะ
ยังพุกอยู่ ส่งเลยส่ง ดู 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 ไปลูกไป นี่แล้วก็ได้กินยาไปเลย
เออวันนี้ได้กินหลายเติมแล้วเนี่ยเต็มท้องกันแล้วมัน
แม่ บอกเขาไปกินนู่นนี่มาไหนเขาไปทางเขาหมดเลย
<laughs>